ย้ำอีกครั้งนะ ราคาทองคำมีสิทธิ์กลับมาที่ หกพัน ดอลลาร์ต่อสหรัฐอเมริกาต่อออนซ์นะครับ สาเหตุเพราะตอนนี้มันเคยไปสัมผัสมาแล้ว ไปอยู่มาละ สองรอบสามรอบ โอกาสจะกลับมาอีกครั้งค่อนข้างจะสูง ประกอบกับความตึงเครียดเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งแหละ นะครับที่ตอนนี้ก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นก็ ร่วงกาวรูดนะครับหลังจากพุ่งขึ้นไปถึง หกพัน ออนซ์ นะครับ แล้วก็ ราคาค่อนข้างจะสูงนะ หกพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับสูงมาก ในขณะที่ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ก็เกิดการซ้อมรบ ของอิหร่านจีนรัสเซียเกิดขึ้น
ทรัมป์โวปูติน รับปากหยุดยิงถล่มเคียฟหนึ่งสัปดาห์ หลังชาวยูเครนเจออากาศหนาวจัดไม่มีไฟฟ้าใช้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ กล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคมว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ตกลงที่จะงดเว้นการยิงใส่กรุงเคียฟ และเมืองอื่นๆของยูเครนเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดในช่วงฤดูหนาว ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครน ออกมากล่าวขอบคุณวอชิงตันสำหรับความคิดริเริ่มนี้ ซึ่งเขาอธิบายว่าเป็นการยับยั้งการโจมตีเป้าหมายด้านพลังงานของรัสเซีย ซึ่งทำให้อพาร์ตเมนต์หลายร้อยแห่งในกรุงเคียฟ ไม่มีไฟฟ้าใช้ในช่วงอากาศหนาวจัด ทั้งนี้ มอสโกยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นใดๆ นอกจากส่งคำเชิญใหม่ให้เซเลนสกี้เดินทางไปเจรจาสันติภาพที่กรุงมอสโก ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ผู้นำยูเครนเคยปฏิเสธไปนานแล้ว ว่ากันว่า เราขอให้ประธานาธิบดีปูตินหยุดการยิงเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ทรัมป์บอกกับผู้สื่อข่าวที่ห้องทำงานรูปไข่ พวกเขากำลังเผชิญกับความหนาวเย็นในระดับเดียวกันกับที่เรากำลังเผชิญอยู่ ในยูเครนนั้นหนาวกว่ามาก แต่ก็หนาวจริงๆ เขาตกลงที่จะทำเช่นนั้น เราซาบซึ้งใจมาก ทรัมป์ระบุ มาแล้ว เรือรบลำที่ สิบ ของสหรัฐเข้าสู่ตะวันออกกลาง
กองทัพเรือสหรัฐเพิ่งส่งเรือรบอีกลำหนึ่งเข้าสู่ตะวันออกกลาง เจ้าหน้าที่สหรัฐผู้หนึ่งเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ทำให้เวลานี้อเมริกามีเรือรบอยู่ในภูมิภาคนี้รวม สิบ ลำ เป็นการสั่งสมแสนยานุภาพทางนาวีของอเมริกาในภูมิภาคนี้ ท่ามกลางการเผชิญหน้าอย่างตึงเครียดยิ่งขึ้นเรื่อยๆ กับอิหร่าน รอยเตอร์บอกว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐผู้นี้ ซึ่งพูดโดยขอให้สงวนนาม ระบุว่าเรือรบลำล่าสุดคือ ยู เอส เอส Delbert D. Black ได้เข้าสู่ภูมิภาคนี้ในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา ทำให้จำนวนเรือพิฆาตอเมริกันซึ่งอยู่ในอาณาบริเวณนี้เวลานี้เพิ่มขึ้นเป็น หก ลำ นอกเหนือจากเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำ และเรือโจมตีชายฝั่งอีก สาม ลำ สื่อ ซี บี เอส News เป็นเจ้าแรกที่รายงานข่าว ยู เอส เอส Delbert D. Black ถูกส่งเพิ่มเข้ามายังตะวันออกกลาง ทั้งนี้เรือรบลำนี้เป็นเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีชั้นอาลีชเบิร์ก นอกจากนั้น ซี บี เอส News ยังระบุรายชื่อของเรือพิฆาตสหรัฐลำอื่น ๆ ที่มาถึงก่อนแล้วอีก ห้า ลำ ได้แก่ ยู เอส เอส Spruance ยู เอส เอส Murphy ยู เอส เอส Frank E. Petersen ยู เอส เอส McFaul ยู เอส เอส Mitscher ขณะที่เรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำคือ ยู เอส เอส Abraham Lincoln ส่วนเรือโจมตีชายฝั่งหรือ Littoral Combat Ship สาม ลำได้แก่ ยู เอส เอส Canberra ยู เอส เอส Tulsa และ ยู เอส เอส Santa Barbara ทรัมป์เสนอชื่อเควิน วอชนั่งประธานเฟดคนใหม่แทนพาเวล ท่ามกลางคำถามเรื่องอิสระนโยบายการเงิน ทรัมป์เสนอชื่อเควิน วอชขึ้นคุมธนาคารกลางแทนเจอโรมพาเวล ท่ามกลางแรงกดดันทางการเมือง ข้อถกเถียงเรื่องความเป็นอิสระนโยบายการเงิน วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ เสนอชื่อนายเควิน วอช อดีตผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐ ให้ดำรงตำแหน่งประธานธนาคารกลาง หรือเฟดคนใหม่ หลังวาระของนายเจอโรมพาเวลจะสิ้นสุดลงในเดือนพฤษภาคมนี้ การเสนอชื่อนาย วอชมีขึ้นหลังทรัมป์เดินหน้ากดดันนายพาเวลมาอย่างต่อเนื่อง ให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่เฟดดำเนินการ โดยผู้นำสหรัฐโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียว่าวอชอาจกลายเป็นหนึ่งในประธานเฟดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยที่ผ่านมานายวอชวัย ห้าสิบห้า ปี ถูกมองว่าอยู่ในวงอิทธิพลทางการเมืองของทรัมป์และเคยแสดงจุดยืนสนับสนุนการลดดอกเบี้ย แม้คาดว่าจะไม่ใช้นโยบายผ่อนคลายรุนแรงเท่ากับผู้สมัครบางราย อย่างไรก็ตามการเสนอชื่อครั้งนี้คาดว่าจะต้องเผชิญการไต่สวนอย่างเข้มข้นในวุฒิสภาสหรัฐ โดยเฉพาะในช่วงที่มีเสียงวิจารณ์ว่า แรงกดดันจากฝ่ายการเมืองอาจกระทบต่อความเป็นอิสระของเฟด
ทรัมป์เตือนอังกฤษอันตรายมากที่ดิวธุรกิจกับจีน ขณะนายกสตาร์เมอร์เยือนเซี่ยงไฮ้ในวันที่ สาม ของการเยือนจีนอย่างเป็นทางการ คำกล่าวดังกล่าวมีขึ้นหลังอังกฤษและจีนประกาศข้อตกลงเพื่อเพิ่มการค้าและการลงทุน ภายหลังการพบหารือระหว่างสตาร์เมอร์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้ให้สัมภาษณ์ระหว่างร่วมงานเปิดตัวสารคดีของภรรยาเมลาเนียทรัมป์ โดยเมื่อถูกถามถึงกรณีที่สหราชอาณาจักรกำลังขยายความร่วมมือทางธุรกิจกับจีน ทรัมป์ตอบสั้นๆว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมาก พร้อมเสริมว่าสถานการณ์ของแคนาดานั้นอันตรายยิ่งกว่า เนื่องจากเศรษฐกิจแคนาดากำลังย่ำแย่ และการหันไปหาจีนไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง คำเตือนนี้มีขึ้นหลังจากเซอร์เคียร์ สตาร์เมอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษ เข้าพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ณ มหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่ง และระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษและจีนกำลังอยู่ในจุดที่ดีและแข็งแกร่ง โดยทรัมป์ยังกล่าวถึงสีจิ้นผิงว่าเป็นเพื่อนที่เขารู้จักดี และก่อนหน้านี้เขาเพิ่งขู่จะเก็บภาษีศุลกากรกับแคนาดา หากดำเนินตามข้อตกลงเศรษฐกิจที่ทำไว้กับจีน ในการเยือนจีนครั้งแรกของผู้นำอังกฤษนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สตาร์เมอร์ได้ประกาศความสำเร็จหลายด้าน ได้แก่บริษัท แอสตราเซเนกา เตรียมทุ่มเงิน หนึ่งจุดศูนย์เก้า พันล้านปอนด์ หรือประมาณ สี่จุดเจ็ด แสนล้านบาท เพื่อสร้างฐานการผลิตในจีน รวมถึงข้อตกลงยกเว้นวีซ่าเข้าประเทศ และการลดภาษีนำเข้าวิสกี้ และการจัดการอาชญากรรมข้ามชาติ และการย้ายถิ่นฐานผิดกฎหมาย เขมรหน้าชา ผู้นำเกาหลีใต้ออกมาโพสต์วันนี้ สามสิบ มกราคม ว่าความมุ่งมั่นของเกาหลีใต้ในการต่อสู้กับอาชญากรรมฉ้อโกงข้ามชาติ ที่มุ่งเป้าไปที่พลเมืองของตนนั้น ไม่ใช่คำพูดเปล่าๆ ในขณะที่ทางการเกาหลีใต้กำลังเร่งสืบสวนคดีฉ้อโกงออนไลน์ ที่เชื่อมโยงกับกัมพูชา ในโพสต์บนแพลตฟอร์ม X ประธานาธิบดี อี ได้แชร์ข่าวที่รายงานว่าแก๊งอาชญากรรมชาวจีนที่ตั้งอยู่ในกัมพูชา เลิกรับสมัครสมาชิกชาวเกาหลีแล้ว เนื่องจากเกรงว่าจะถูกตำรวจเกาหลีใต้ปราบปราม อีได้เขียนข้อความเป็นภาษาเกาหลีและภาษาเขมร โดยเนื้อความในภาษาเขมรนั้นแปลได้ว่า ถ้าหากยังกล้ามาแตะต้องคนเกาหลี ก็จะต้องพินาศย่อยยับ นี่ไม่ใช่แค่คำขู่เล่น เมื่อสาธารณรัฐเกาหลีลงมือทำแล้ว ก็จะทำให้ถึงที่สุด เป็นที่น่าสังเกตว่าผู้นำเกาหลีใต้เลือกที่จะโพสต์ข้อความภาษาเขมร ควบคู่ไปกับภาษาเกาหลี ซึ่งสะท้อนเจตนาสื่อให้ชาวกัมพูชารับทราบโดยตรง
อีแจมิยอง เรียกร้องให้ทางการเกาหลีใต้เร่งดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติที่มุ่งเป้าไปที่ชาวเกาหลี โดยเฉพาะในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และติดตามยึดทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบ ตามรายงานของตำรวจ ทีมสืบสวนร่วมระหว่างเกาหลีใต้และกัมพูชา ได้จับกุมผู้ต้องสงสัยในคดีฉ้อโกง หนึ่งร้อยสามสิบหก รายในกัมพูชา นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ไปที่เรื่องความขัดแย้งของฝั่งสหภาพยุโรปกันก่อน ตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรป นะครับรัสเซียก็มีการเชิญ นะครับเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเข้าไปเจรจาที่กรุงมอสโก ขณะเดียวกันโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าปูติน รับปาก นะครับ ว่าจะหยุดยิงเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ประเด็นคือเซเลนสกี้เนี่ยกล้าที่จะเดินทางเข้าไป พบปะหารือ นะครับ กับ ปูติน ที่มอสโกหรือรัสเซียเมืองหลวงของรัสเซียหรือไม่ นะครับแต่ตอนนี้ รับปากจะหยุดยิงเป็นการชั่วคราว รัสเซียก็รับปากด้วยว่าจะเป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างอิหร่าน กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา เรื่องของไวรัส นิปา นะครับที่มีความเชื่อกันว่า จะสามารถที่จะ ระบาด ออกมาจากอินเดียได้ จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ระบาดมา นัก วิเคราะห์ประเมินว่า เป็นความยากนะครับที่จะระบาดออกจากอินเดียเพราะอินเดียมีความพร้อมอย่างเต็มที่ศึกสงครามไวรัส ที่มีการก่อขึ้นก็ไม่ง่าย ตอนนี้ไปถึงไหนละ นะครับทรัมป์ก็หลังจากที่ขู่ เอาเรือรบ ไปอยู่ที่บริเวณอ่าวอาหรับ นะครับก็ล่าสุดก็เรืออีกลำหนึ่ง เป็นลำที่สิบ ก็ไปถึงเป้าหมายบริเวณอ่าวอาหรับเป็นที่เรียบร้อย นะครับตอนนี้ก็ รอเวลานะครับที่จะมีการเจรจา แต่ที่แน่ ทาง อิหร่าน ก็มีการตรึงกำลังไว้พร้อม นะครับ และก็ จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเจรจาเกิดขึ้น มีการซ้อมรบกันระหว่างจีน รัสเซีย นะครับแล้วก็อิหร่าน แล้วก็อิหร่านก็ประกาศซ้อมรบที่บริเวณช่องแคบฮอร์มุส สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดแหละ นะครับสหรัฐอเมริกาบอกว่าจะต้องปลดอาวุธนิวเคลียร์ให้ได้ ถ้าไม่ปลดอาวุธนิวเคลียร์นะครับ สหรัฐก็พร้อมจะทำสงคราม มีรายงานว่าก่อนหน้านั้น ประมาณวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเก้า ทรัมป์จะใช้หลักคิดเดียวกัน บุกเข้าจับกุมประธานาธิบดีของอิหร่าน เหมือนกับทำกับผู้นำเวเนซุเอลาแต่อิหร่านเนี่ยรู้ตัวทันเสียก่อน ประเด็นที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงคือราคาทองคำฮะ ราคาทองคำเนี่ย จู่ๆก็พุ่งไป ทะลุ หกพัน ออนซ์ และ พอทรัมป์เงอะงะเงอะงะ จะลุยก็ไม่ลุยจะปะทะก็ไม่ปะทะ ราคาทองคำเนี่ย ก็ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับต่อออนซ์ซึ่งถือว่าต่ำมากต่ำที่สุดในประวัติการเลย ช็อกหงายท้องคนเล่นฟิวเจอร์ คนเล่น Forex นี่หงายท้องกันหมดเลย แต่คนเล่น spot หรือทองที่เก็บไว้เนี่ย นะฮะ ก็รอดอยู่สบายรอเวลา ยังไงทองก็ พุ่งไปถึง หกพัน ออนซ์เหมือนเดิม นะครับ Goldman Sachs ได้มีการประเมิน นะครับว่าราคาทองคำเนี่ยจะทะลุไปถึง แปดพันห้าร้อย ออนซ์นะฮะ อินเตอร์โกก็เหมือนกันนะฮะก็มีการประเมินลักษณะเช่นนั้น ว่าราคาทองคำก็จะพุ่งสูงขึ้น อย่างต่อเนื่อง นะครับ ตอนนี้ ราคาทองคำเนี่ย ที่ร่วงลงมาอย่างกระทันหันเนี่ยก็เพราะว่าเกิดความไม่เชื่อมั่น ตลาดหุ้นตลาดทอง นะฮะ บิตคอยน์ร่วงเรนาโดยเฉพาะเงิน และก็แพลตินัมอย่างที่ผมเคยเรียนไว้ค่อนข้างจะเสี่ยง นะครับตอนนี้ทองเนี่ยเบาร่วงลงมาก็ไม่มีผลอะไร คนที่ถือทองที่ ซื้อแพงไว้พอถูกก็เฉยๆรอเวลาไม่ว่าจะเป็นทองแท่งไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน แต่ใครไปเล่น เทรดแบบ ฟิวเจอร์ ฟอเร็กหุ้นเนี่ยโอ้โห ตายอย่างเขียด ย้ำอีกครั้งนะราคาทองคำมีสิทธิ์กลับมาที่ หกพัน ดอลลาร์ต่อสหรัฐอเมริกาต่อออนซ์นะครับ สาเหตุเพราะตอนนี้มันเคยไปสัมผัสมาแล้วไปอยู่มาละ สองรอบสามรอบ โอกาสจะกลับมาอีกครั้งค่อนข้างจะสูง ประกอบกับความตึงเครียดเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นสงครามระหว่าง สหรัฐอเมริกากับอิหร่าน จะเกิดไม่เกิด แนวโน้มสินทรัพย์เสี่ยงนะครับอย่างหุ้น อย่างบิตคอยน์ นะครับ จะถูกเทขายสินทรัพย์ต่างๆนะฮะเหล่านั้นจะถูกเทขายและมุ่งหาทอง พอเวลาเกิดสงครามขึ้นมาราคาทองคำก็จะเกิดการพุ่งทะยานแบบนี้ทุกครั้งไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Let's get started.